ยังไงก็สรุปก็คือไม่ลบ
ใช่ครับ ผมคงลบไม่ได้อะครับ เพราะว่าทำช่องทำอะไร มันเป็นไดอารี่อะครับ
ไม่คุณมันไม่ได้เกี่ยวกับช่องนี่แค่ลบคลิปเอง ลบไม่ได้เหรอ
ลบไม่ได้ครับเขาโอเคที่มาออกกับผมไง เพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันแล้ว
สรุปก็คือจะเอางี้ ใช่ปะ
เอางี้อะไรครับ
ก็คือไม่ลบ ทำอย่างนี้ไปเรื่อย
ใช่ใช่ครับ ไม่คือถ้าคุณไม่โอเคที่แฟนคุณน่ะมาออก ช่องผม คุณควรคุยกับเขาไม่ให้เขามาออก แต่ถ้าเขาอ่ะจะมาออกช่องผม คือมันก็เป็นเรื่องเขากับผมไง เพราะเขาเป็นเพื่อนผมอยู่แล้ว
ก็คือไม่ลบมันแหละ ก็คือไม่จบว่างั้น
ไม่จบอะไรครับ เราจบไปนานแล้ว เราเป็นเพื่อนกันแล้วครับ ตอนนี้เราเป็นเพื่อนกัน เมื่อก่อนเราอาจจะเคยเป็นแฟนกัน แต่ตอนนี้เราเป็นแค่เพื่อนไงเคลียร์กับแฟนคุณนะครับ ไม่ใช่มาบังคับให้ผมลบคลิป เอ้าวางหูแล้ว